รู้สึกว่าเรายังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในเมืองไทยหมายถึงทั้ง ซี จี ทั้ง production ทั้งภาพทั้ง scenery อะไรมันดูน่าสนใจมากก็เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นที่มันเป็น long scene หรือ long take อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอยากเอ้ยอยากเห็นตัวจริงออกมาแล้วแล้วก็นักลงทุนนะลงทุนเถอะเรื่องนี้คุ้มค่าแน่นอนจ้ะ
โหสุดยอดมากครับยิ่งใหญ่มากๆเห็นเรารู้สึกอยากเป็นแวมไพร์เลยครับ เท่ทุกอิริยาบถครับ
ในหัวเนี่ยคิดเป็นตัวเลขเลยว่าจะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันดูทุ่มทุนมากในการทำแต่ละฉากแต่ละซีนคือผมแค่คิดว่า trailer เนี่ยก็อาจจะแบบ ใช้เงินค่อนข้างสูงมากๆแล้วครับผมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่ายิ่งใหญ่ทะเยอทะยานแล้วก็น่าติดตามมากๆครับ
ปุยรู้สึกแบบอยากยืนขึ้นมาตบมือเลยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบผ่านการคิดมาเยอะมาก แล้วก็ลงทุนเยอะมากๆ แล้วก็ทำถึงมากจริงๆค่ะ ทุกคนแบบสวยหล่อด้วย แล้วก็แบบ express อารมณ์ออกมาได้ดีมาก
เราเป็น เอฟ ซี เขาแล้วเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว ชอบงานเขา แล้วเขาก็ทำตอบตอบโจทย์ออกมาได้ค่อนข้างดี ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่อง แต่ผมเชื่อว่าด้วยบายที่ทำมารูปร่างหน้าตาดีแล้วล่ะ ขอให้ให้แวมไพร์ทุกคนในเรื่องนี้ประสบความสำเร็จ
International มาก ๆ แล้วก็แบบด้วย mood and tone ของภาพมันแบบมันน่าติดตามมาก ๆ เลย
ทึ่งมากแล้วก็ตกใจมากค่ะ คือว่าจากแค่เหมือนชื่อที่ว่าแวมอะค่ะ คือมันก็อาจจะมองภาพไม่ชัดใช่ไหมคะ แต่พอได้เห็น teaser จริงๆแล้วก็แบบว่าน่าติดตามมากๆค่ะ
เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับแวมไพร์และมีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจครับผมและมีฉากแอคชั่นอะไรต่างๆนักแสดงบุคคลที่อยู่ในเรื่องเนี่ยคือมันมันว้าวทุกคนเลย ตอนที่ได้เห็น pilot วันนี้จริงๆรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ไม้ตั้งใจมาก สิ่งที่เขาแบบเคยบอกว่าเอออยากทำเรื่องอะไรพวกนี้นะแบบอยากเอามาให้ดีที่สุดนะ ซึ่งมันออกมาดีจริงๆใช่ครับก็ชอบมากก็อยากให้ทุกคนดูมากเลยครับ
ดีมาก คือดีแบบดีมากๆ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะดี เพราะว่าเราก็เห็นว่าพี่ไมค์เขามีความพยายามมากๆ แล้วบวกกับว่าเราเห็นรายชื่อนักแสดงแล้วเรารู้สึกว่าหูยอันนี้มันปังมากแน่นอน พอได้เห็น pilot แล้วเรารู้สึกว่ามันปังกว่าที่เราคิดอีก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่
production หรือว่าในเรื่องของแบบแต่ละซีนที่เขาทำออกมา คือดีมากซีนแอคชั่นก็ดีมากด้วย
ไอรินเห็นด้วยกับพี่ตู่เลยค่ะ แบบว่าแบบชอบมากแบบไซไฟคือแบบเต็มมากรู้สึกว่าแบบไม่เหมือนของไทยปกติเลย มันดูเหมือนแบบอินเตอร์มากเลยค่ะ ชอบมาก
รู้สึกว่า production และ casting แล้วก็ภาพดีมากครับ คือภาพนี่จริงๆ ไม่เหมือนซีรีส์แล้วจริงๆ เหมือนหนังมากเลยอ่ะ แล้วก็การ casting นี่คือบอกเลยว่าพี่ไมค์เหมือนแวมไพร์มาตั้งแต่แรกแล้วฮะตั้งแต่ก่อนจะมีโปรเจกต์นี้อีกแม้ว่า แล้วก็พี่เจฟก็เหมือนแวมไพร์มากเลยฮะแล้วก็ด้วยการ casting โดยรวมนี่คือดีมากครับ น่าดูมาก
ผมอ่ะเป็นแวมไพร์ราชินีกูลอยู่มาก่อน พวกชั้นต่ำอ่ะเดี๋ยวเออเฮ้ยทำไมเข้าเข้าบทแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งดีรอเล่นครับ
อ่าแวมไพร์อยู่ในวังครับใช้ชีวิตสบายครับ แล้วก็สั่งคนนู้นคนนี้ทำนู่นนี่ครับ
โดนแดดได้แล้วกันครับผมมองตัวเองในกระจกได้ที่สำคัญก็คือต้องไม่ตายครับ <laughs>
สวยกินคนค่ะ <laughs> ก็คือในทุกๆอย่างที่เราดูแบบแวมไพร์อย่างเงี้ยก็จะมีแบบความสวยแล้วก็เหมือนไม่มีทางแก่เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็นแบบนั้นค่ะ
อยากเป็นแวมไพร์ที่อะไรก็ได้เลยขอให้เข้าแสงแดดให้ได้ให้ไม่ให้โดนแสงแดดได้เนาะ
อยากเป็นแบบที่พี่สาวบอกครับแบบเงียบๆไม่ไม่คุยกับใคร อยู่คนเดียว
ก็ขอเป็นแวมไพร์ยิมนาสติกค่ะ
แวมไพร์เซ็กซี่ cutie ละกันค่ะอยากเป็นแวมไพร์ที่ extrovert ไม่กลัวคนไม่กลัวแสงไม่กลัวอะไรเลย คือพร้อมที่จะดูดเลือดตลอดเวลาแกระวังตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวฉันจะทำแก
อ่าส่วนของปอยก็คืออยาก friendly น่ารักอะเข้าถึงง่ายแต่ลึกๆระวังตัวไว้จ้า
ส่วนของพอนะคะก็อาจจะเป็นแวมไพร์ที่ introvert ค่ะ ก็ใช้สายตา
หนึ่งเลยต้องหน้าตาดี ต้องหล่อต้องหล่อสู้พี่ไมค์ให้ได้ ขอแบบอยู่ไปนานๆเลยดีกว่า การเป็นแวมไพร์ก็ดูได้มีโอกาสแบบได้เห็นอะไรมากขึ้น ได้เห็นโลกนานขึ้นได้แบบได้เออได้ดูมีพลังพิเศษ ได้ดูแบบมีความเบียวในชีวิตอะไรเงี้ย ชอบชอบ
ก่อนเลยค่ะ
อยากเป็นแวมไพร์ที่รวยที่สุดค่ะ เออเราเป็นคนรักเงินอยู่แล้ว เออถ้าเรามีเงินปุ๊บเราก็จะสามารถซื้อทุกสิ่งที่เราอยากได้ได้
จริงจริง
เออนั่นแหละอยากเป็นแวมไพร์ที่รวยค่ะอยู่มานานแล้วก็รวย
อืมส่วนอลินอยากเป็นแวมไพร์ที่เซ็กซี่ละกันค่ะแบบว่ามีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแวมไพร์ที่ hot hot ค่ะ
คิดว่าอยากเป็นแวมไพร์แบบพี่ไมค์เนี่ยแหละฮะ อยากแบบว่า cool ๆเท่ๆแบบว่ามองตานี่คือน่ากลัวอะไรเงี้ยใช่แบบนั้นครับ
ถ้าให้พูดถึงคุณไมค์พิรัชต์ของเราเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่าตูมเนี่ยไม่เคยบอกใครที่ไหนนะ จริงๆ ไอ ดี High Five พูดตายแล้วเอาหวังอายุมาก ไอ ดี High Five ตูมเนี่ยตั้งชื่อว่าก๊อปไมค์แฟนคลับเลยนะคือเราเป็นคนที่ติ่งน้องๆมาตั้งแต่ที่เขาเป็นบอยแบนด์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเห็นไมค์ได้ไปแบบ go inter คือเนื่องจากว่าตูมกับไมค์ใกล้ชิดกันตรงที่เราแบบอ่ะก็เคยเล่นยิมที่เดียวกันมาช่วงหนึ่งเห็นน้องไมค์เขามา train อยู่อะไรเงี้ยครับที่สำคัญก็คือเราก็จะเจอตามงานต่างๆ แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานจริงจังกับไมค์เลย แต่ว่าจากที่ติดตามผลงานของไมค์มาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับจะเห็นว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีพัฒนาการที่แบบก้าวกระโดดมากๆเลยไมค์เป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่มานะและเป็นคนที่ขยันมากๆ คือเขาเป็นศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆอ่ะเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับคือไม่ได้แบบโอเคฉันเป็นไมค์แล้วฉันจบแล้วแต่ว่าไมค์ยังต้องการที่จะเป็นไมค์ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นได้มากกว่าบอยแบนด์ซึ่งวันนี้ไมค์ได้มาเป็นนักแสดงระดับ global แล้วระดับ international มาเป็นถึงระดับฮอลลีวูดแล้วด้วย แล้ววันนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเองก็เลยอยากจะบอกไมค์ว่าเก่งมากๆ ถึงน้องจะอายุน้อยกว่าเราเยอะนะ แต่ว่าศักยภาพของเขาในการเติบโตคือมันสูงมากๆ ยังไงก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่วงการบันเทิงไทยมีผู้ชายชื่อไมค์พิรัชต์ครับ